เหรดนะครับของขบวนที่สองก็คือหน่วยสีแดงครับขอเสียงปรบมือให้กับสีแดงหน่อยครับ ตอนนี้เดินเข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าพิทักษ์ชัยปราการนะคือชื่อของสีแดงนะคะ
ครับผม
หมายถึงสีที่ จะร่วมกันต่อสู้เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกนะคะ
สำหรับแม่สีของสีแดงครับก็คือครูวาสินีนาเล็กนะครับและก็โดยมีที่ปรึกษา อ้าวสวยสดงดงามทีเดียวครับ
ผู้ถือป้ายนี้เรียกได้ว่า สวยที่สุดในสามโลกแล้วล่ะค่ะ สวยที่สุดในสามโลกนะคะ
โดยมีที่ปรึกษาคือรองประวัตินีกองนะครับ สำหรับประธานสีแดงนะครับก็คือนางสาวภาคินีบัวชุมนะครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ถือธงคือนายกันตพงศ์สัญญาโน และผู้ถือป้ายสีคือนายพิสิทธิ์เก่งล้วนหวัดนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะสำหรับสีแดง
ค่ะ เป็นคอนเซ็ปต์มาแนวแบบน่ากลัวน่ากลัว จริงๆไม่ต้องแต่งหน้าก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ บอกแล้วคนถือป้ายนะสวยที่สุดในสามโลกนะ
ของสีแดงเนี่ยมาในคอนเซปต์ที่ใกล้เคียงกับของสีม่วงนะครับ
อันนี้ อ่า อ่าสวยที่สุดในนรกแล้วนะคะ
มาในเรื่องของการรณรงค์ต่อต้านในเรื่องของโรคเอดส์นะครับแล้วก็ในเรื่องของปัญหายาเสพติดด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่าถ้า
แล้วก็รณรงค์ในเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนอย่างปลอดภัย
อ่าใช่แล้ว
ตอนนี้ดูดูลีลาไหวพริ้วของสีแดงครับ
ค่ะ อันนี้ก็สมมุติว่าถ้าถ้าไปหลง หลงในเรื่องกามามากเกินไปนะคะ
ถูกใจปรบ
ก็จะ จบชีวิตลงแบบนี้ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดได้เกิดแต่เพราะอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร โดยที่แล้วก็ยิ่งไม่ป้องกันด้วยนะคะ นำมาซึ่งปัญหาความทุกข์ทรมานเหมือนกับตกนรกทั้งเป็น แบบที่เขาได้แสดงอยู่ ในขณะนี้
จิตโหยหา รักเคยปอง กายโหยหิว วิววิดร้อน
น่ากลัวเหลือเกิน เอาเสียงประมือดังๆค่ะ
ด้วยสันดาน ปาก ต้อง เป็น เท่าใบตาลบาปหนอ ต้องทรมานชั่วการตับ ชั่วการ
นรกหมกไหม ใต้เทนเทวทัต เจือแรงวัดสังเกตเป็นเปรตวัดสุทัศน์ นรกหมกไหม ใต้เทนเทวทัต เจือแรงวัดสังเกตเป็นเปรต วัดสุทัศน์
เป็นอะไรตายล่ะ พิภพมัจจุราชใครจึงพลาดจากชีวิตสวรรค์ก็คือบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่ว ไปนรกนรกกันสิ อิวกระทานทองแดงก็ออกแดงแดงทุกวันทุกวันพญายม สวรรค์ สามแรงแข็งขันทำดีทำดี
การมาเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
แหมทุ่มสุดตัวจริงๆเต้นกันหัวหลุดเลยนะ หัวหัวไม้คทานะคะไม่ใช่หัวคนนะคะ
โอ้โห เป็นโชว์อีกหนึ่งโชว์ที่
อ่า ค่ะ
น่าสนใจทีเดียวนะครับ
อ่าตามมาด้วยขบวนของการเชิญสัญลักษณ์สัตตบรรณเกมและคำขวัญนะคะของเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกนะคะ อันนี้ทำเองนะคะด้วยฝีมือ คุณธรรมเด่นเน้นวิชาการเชี่ยวชาญกิจกรรมนำประสานชุมชนและก็ สัญลักษณ์ของโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกนะคะ ป้องกันชั่วหยุดมั่วหยุดเอดส์อ่านะคะเป็นการต่อต้านโรคเอดส์นะคะ
สำหรับของหน่วยสีแดงนะครับ มีคอนเซ็ปต์อยู่สามเรื่องด้วยกัน
ค่ะ
ประมาณหนึ่งในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของโรคเอดส์นะครับและอย่างที่สองด้านหลังครับตามมาด้วยในเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนอย่างปลอดภัยนะครับ ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งครับที่น่าสนใจของสีแดงนะครับ และสุดท้ายด้านหลังครับตามมาด้วย แฟนซีของสีแดงนะครับในเรื่องของการต่อต้านในเรื่องของยาเสพติดนะครับ
ยาเสพติดนะคะ รู้แต่แต่ละขวดนี้ใหญ่มากเลยนะคะ